จะมาเล่น Minecraft นี่คือซาวน่าที่ผมสร้างเอง อุ่นจังเลย มีอะไรอุ่นกว่านี้ไหม น่าจะด้วยฉันกำลังจะจมน้ำตาย ย่า กำลังจะเอาไม่ตาย เดี๋ยว นี่คือบ้านที่ผมสร้างมาเอง ไม่เสียงดัง นี่มีซาวน่า ย่อมอยู่ด้านใน เห็นไหมมีควันด้วย อันนี้ห้องทำงาน นั่นกรงขัง ข้างๆก็มี ข้างๆก็มี มีไก่น้องไก่มาแล้วจ้า นี่ไง มาให้กินอาหารก่อน กินเยอะๆเลย เฮ้ย เดี๋ยวไปนอนแป๊บ ให้กรงเลี้ยงหมู ให้ NPC เป็นนักคนเฝ้า นะครับ จริงเตียงนอนผมเคยตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไป ด้านบนให้มันได้บรรยากาศ สุดสยองขวัญ มาแล้ว ไหนขึ้นรถไฟไปตั้งเตียงแล้ว วันนี้สร้างตั้งครึ่งชั่วโมง จะทำได้ เดี๋ยวนอนบนนี้เลยด้วยกัน นอน นอนแล้วตื่นเลย นี่ ลงไปต่อ ลงเสร็จ แล้วก็จะพอละ แค่ลองอัดมัน ไอ้มึนมึน นี่นี่นะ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  เสร็จแล้ว สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย.